อุทัยทอล์กกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี นี้เรายังคุยกับเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ ผู้ฝึกสอนของอุทัยธานี เอฟ ซี นะฮะ ก่อนจะเข้าเรื่องขายของกันก่อน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Channel ของอุทัยธานี เอฟ ซี ด้วยนะครับ รวมถึง Instagram หรือว่า ไอ จี อุทัยธานี underscore เอฟ ซี เขาจะมีรูปสวยๆ อัพอยู่ตลอด
ครับผม
คุณนี่เป็นคนชอบอัพ ไอ จี เหมือนกัน
ก็มีบ้างเป็นบางครั้ง
<laughs> นี่สมัยพี่เทิดเป็นนักฟุตบอลนี่พวกโซเชียลมันยังไม่มานะ
<laughs> ยังไม่มายังไม่มา
ถ้ามาตอนนั้นนี่พี่เทิดอาจจะมีคนตามเป็นล้านเลยนะ
อืม
นะ
อาจจะได้เงินจากตรง YouTube เนี่ยแหละ
โอ้โห
สร้าง YouTube เนี่ยแหละ ผมว่า
<laughs> จริงป่ะ
เออ ผมว่าจะสร้าง YouTube ตัวเองอะ
เอาเลยไอ้งั้นเลยเหรอ
เอาเป็นเรื่องอะไรดีอะคุณบับเบิ้ลลองแนะนำหน่อยดิว่าผมจะต้องทำ
เหรอเอาอุทัยธานีก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไป YouTube เลยเอาอุทัยธานีก่อนดีกว่า
อ่าอ่าอ่าใช่ อ่ะทำงานหลักก่อน
อี พี ที่แล้วเนี่ยเราทิ้งท้ายกันไป อย่างอย่างที่ข่าวลือมันพูดไปเราก็ยืนยันแล้วว่า
<laughs> ครับ
คือผู้บริหารบอกเลย อยู่ลีกไหนก็ทุ่ม
ถูกต้องครับ
เพื่อปีเดียวขึ้น
ใช่ครับ
พอได้รับคำพูดนี้มาปุ๊บเนี่ยคิดอะไรก่อนเลยในเรื่องของตัวผู้เล่น
คือเราต้องดูตัวผู้เล่นที่เราเอามาเข้าระบบเราได้ก่อน
อ่า
อ่า และทีนี้เราก็ต้องดูผู้เล่นที่มีศักยภาพ คือคือถ้าถามว่าเราจะเอาผู้เล่นจากเอ่อ
อ่า
บี จี เมืองทองมา มันเป็นการเหนื่อย
อืม
ที่เราจะไปเอาดึงนักฟุตบอลที่เอ่อทีมที่มันใหญ่ๆขนาดนั้นมาสู่เราก็ต้องดูที่ว่านักฟุตบอลที่สามารถเป็นไปได้
ครับ ครับ อ่าอ่า
ที่สามารถคุยกับน้องมันได้อะไรมันได้แล้วน้องมีมีโปรเจกต์มีแนวทางที่มันตรงกัน
อ่า ครับ
อ่า แล้วเราก็ต้องคุยกับเขา
คำว่าเข้าระบบได้นี่หมายความว่าพี่เทิดก็ต้องมีคอนเซปต์ในการทำทีมของตัวเอง
ถูกต้องครับ
คืออะไร คืออะไร
คอนเซ็ปต์ของผมก็คือต้องคือต้องมาเล่นในระบบที่ผมต้องการ แล้วก็ต้องเลือกตัวผู้เล่น
อ่า
ก่อนที่เราจะเลือกไม่ใช่ว่าเราเลือกมาตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่
อ่า
เราจะเลือกว่าตำแหน่งนี้ผู้เล่นตรงนี้เราจะใช้ตรงนี้
พี่เทิดอยากได้คนแบบไหนในตำแหน่งต่างๆมีคือมีอยู่ในความคิดอยู่แล้วไหม
ใช่อยากได้คนแบบไหนใช่
หรือว่าต้องมานั่งทำกันบ้านใหม่หมดเลย
คือคือเราเหมือนสร้างทีมใหม่ตอนนี้
ครับ ครับ
เราเราเก็บผู้เล่นเก่าไว้แค่ประมาณ หกเจ็ด คนเอง
ชุดเก่าเหลือประมาณ หกเจ็ด คน
ถูกต้อง
อ่า
มันเหมือนว่าเราทำอะไรที่มันใหม่ๆเลย
ผ่าทีมเลยนะ
เราต้องสร้างผ่าทีมเราต้องสร้างทีมใหม่ทางผู้บริหารอยากให้สร้างสร้างทีมขึ้นมาใหม่แต่สุดท้ายมันก็จะเอาตัวผู้เล่นที่เรามาเสริมเสริม
อ่าอ่า ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม
แล้วเราเป้าหมายคือเป้าหมายเดียวคือจะเอาให้ขึ้นไทยลีก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวต่างชาติทางผู้บริหารก็ต้องยอมรับว่าคุณเม้งเขาไฟเขียวให้เต็มที่เลยบอกอยากอะไร
อืม อืม ครับ
happy เอาจัดการเลย
อืม คือคุยกันมาเนี่ย บอกเอาตัวที่ดีที่สุดมา
ครับ
ไม่ได้พูดเลยว่างบประมาณเท่านั้นเท่านี้ไม่มี
คืองบประมาณเราก็เอาเกรดที่เรา control ได้
ระดับหนึ่ง
ไม่เราไม่ใช่แบบฟุ้งเฟ้อจนเกินแบบ
ไม่ได้เวอร์ใช่ไหม
มันไม่ได้โอ้โหไม่ได้หนักจนแบบ
อ่า
ขนาดไอ้นั่น
บางทีมเนี่ยเขาบอกว่าคือบางทีมเนี่ย ไม่รู้เรื่องนักบอลเคยได้อยู่แค่นี้เบิ้ลไปอีกเท่านึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ถึงขนาดนั้น
อุทัยไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่ถึงครับเราไม่เอาเบิ้ลเท่าเราก็ต้องคุยกับน้องมันว่า
อ่า อืม
มีแนวทางอะไรมีการคุยกันในสัญญาทุกๆอย่างหมด
ครับ พี่เทิดไปจิ้มนักบอลมาเอง หรือผ่านระบบของเอเย่น หรือว่าทั้งสองอย่าง
ก็ อันดับแรกผมมองนักฟุตบอลก่อน
อ่า
โดยเฉพาะเราเราเป็นโค้ชเราเป็นนักฟุตบอลก่อนเราก็จะรู้จักนักฟุตบอลคนนี้
คือยังเล่นยังทันกันแหละน้องๆก็ยังเห็นอยู่
อ่าแล้วบางคนยังรู้จักกันเราก็อ่าคุยกันอ่าสนใจไหม
อืม ครับ
พอสนใจไหมบางทีเอเย่นคนนั้นก็อาจจะเข้ามาเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องด้วยแต่สุดท้ายเราคุยกับนักฟุตบอล
อ่า อ่าอ่า ครับ
มันอยู่ที่นะเอเย่นยังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่ที่นักฟุตบอล
เอเย่นมีมาไหมพี่เทิดเอาตัวนี้ไปหน่อยเดี๋ยวเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์
เออมันไม่เคยให้สักคนเลย
<laughs> มันหรือมันให้แล้วไม่บอกหรือเปล่า
อืมมันมันเรื่องนี้มันปิดไม่มิดหรอก
อ่าแต่มีใช่ไหมวิธีการมันมีใช่ไหม
โอเค มันมีวิธีการพวกนี้พวกเอเย่นเขาก็ต้องอยากขายนักฟุตบอลเป็นเรื่องปกติ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่เราก็คือต้องยอมเราทำงานให้สโมสรเราก็ต้องเราก็ต้องเอ่อเอาตรงๆมันก็ต้องเป็นการทำงานด้วยความเต็มที่ความซื่อสัตย์สำคัญนะครับในในวงการเพราะว่าวงการนี้มันปิดไม่มิด
สุดยอดมาก
คุณจะไปคุณจะไปเอาอะไรเล็กๆน้อยๆมันมันไม่กินให้คุณรวยอ่ะ
นี่อยู่ไทยจนเลิกเลยเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่มันมันมันไม่ใช่มันเป็นเราเราเราพูดในความรู้สึกเรา
<laughs> เข้าใจเข้าใจอ่ะทีนี้อ่าแล้วมีไหมพอพอนักเตะคนแรกเลยที่พี่เทิดอยากได้
คืออันดับแรกผมมองนักฟุตบอลอย่าง เราดูไทยลีก
อ่า
อ่ะเรามองนักบอลไทยลีกก่อนผมไม่ได้ไป
อ๋อพี่มองไปที่ไทยลีกเลยใช่ไหม
ถูกต้องผมไม่ได้ไปมองอย่างอ่ะยกตัวอย่างผมไม่ได้มองธีรศิลป์แดงดา
อ่านั่นมันก็เวอร์ไป
ผมไม่ได้มองเออมันเวอร์มันเป็นไปไม่ได้ผม
อ่า อ่ามันไม่ใช่มันเกินความเป็นจริงไปอืมอืม
ถูกต้อง ถ้าแต่วันใดผมอยู่ไทยลีกเมื่อไหร่โอเคผมจะจิ้มมา
อ่ะใช่
อ่าถูกไหม
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นเรื่องปกติที่บอลอาชีพแต่ว่าเราตกมาทีสาม
ครับ อ่า
เราก็ต้องเลือกผู้เล่นที่สามารถมาเราได้
อืมอืม
อ่ะยกตัวอย่างเราเปิดตัวกับมงคล เรามองว่ามง
ใจเย็นใจเย็นมงคลทศไกร
ถูกต้องเราก็มองว่ามงคลเล่นตราดเอฟอ่าตราดมา
ครับ ครับ
ในไทยลีกมา
อืม
โดยเขาลงมาเล่นกับเราเนี่ยผมว่าเขาก็มี passion ที่แบบมีความคิดที่อยากจะเออสู้กับเรา
อื มอืมอืม
เราเราไม่พูดถึงเรื่องตัวเงินเราพูดถึงเรื่องว่าเขาอยากจะมาทำมันก่อน
ครับ อ่า อ่า
เราจะคุยนักบอลคนไหนเราต้องบอกว่าอยากมาก่อนหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเขามองตัวเงินอันดับแรกเขาก็จะ
อืม
คิดไปนู่นไปนี่แหละ
อ่าเพราะฉะนั้นหมายความว่าอ่าพี่เทิดเลือกนักเตะที่มีประสบการณ์ก่อน
ใช่อันนี้ก่อน
อันดับแรกคือมองที่ประสบการณ์ก่อน
ถูกต้อง
อ่าอ่า
แต่ว่าไม่ใช่ประสบการณ์แล้วเดินเล่นมันไม่ใช่เราต้องเอาคนที่เล่นได้ด้วย
ครับ อืมอืมอ่ะเอาที่เปิดตัวเข้ามาเอาคนไทยก่อน
อ่า อ่า
คนไทยนี่ก็ อ่า สามสิบขึ้นเยอะหน่อย
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่าอันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของประสบการณ์
ใช่
คือมาแล้วใช้ได้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
คือถามว่าประสบการณ์เนี่ยเราเราเล่นเราก็จะเลือกมี balance ของทีม
อืมอืมอืม
อ่าอาจจะเป็นสักหกเจ็ดคนประมาณนี้
ครับครับ
มีที่มีประสบการณ์เราก็จะเลือกผู้เล่นที่เป็นเอ่อลดหลั่นลงมายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้าประมาณเนี้ย
โอเคโอเค
ก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ต่ำกว่านั้นก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับ ตัวไทยที่เลือกมาถึงณปัจจุบันเนี้ยได้ตามที่อยากได้หมดหรือยัง
ก็ยังไม่สมบูรณ์ดี
ยังไม่สมบูรณ์ดี
คือเราเราจะเลือกบางคนที่สามารถต่อยอดไปเล่นในปีหน้าเราได้
อ๋อมองเผื่อปีหน้าด้วย
ถูกต้องเพราะว่าเราไม่ใช่แบบเซ็นเขาปีหนึ่งแล้วเราไอ้นั่นแต่ถ้าเกิดคนที่เอ่อมีประสบการณ์แล้วเขาสามารถโอ้โหเล่นแล้วแบบ
ครับ อืมอืม
เล่นแล้วแบบโชว์ให้เห็นว่าเขามีศักยภาพที่สูงมากเงี้ยเราก็ไม่มีปัญหาครับ
ครับ อ่า อ่าก็อันนี้เป็นว่าเอาเป็นว่ายังมีเวลาเพราะฉะนั้นอาจจะยังไปพูดคุยกับใครเพื่อดึงเข้ามาก็ยังมีอยู่
ถูกต้องมันยังมีเวลา ใช่ครับ
นะฮะแต่ต่างชาติอะทำไมโหดจังเลยไปอุ้มริคาโดซันโตสขึ้นรถตู้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยจูเนียร์โลเปสอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้เล่นไทยลีกมาหมดเลยนะมันโหดไปหรือเปล่าสำหรับทีมทีสามอย่างอุทัยธานี
<laughs> ก็ คือจริงๆเอาเอาขั้นแรกก่อน เราไม่อยากเอานักฟุตบอลจากต่างประเทศมา
อ่า
หนึ่งด้วยสถานการณ์โควิด
ครับ
อ่าสถานการณ์ที่ว่าเราต้องมาเลือกเลือกผิดเลือกถูก
วุ่นวายอีกมาแล้วเล่นไม่ได้เรื่องอะไรอีกอ่าอ่าครับ
วุ่นวายอีกเรื่องวีซ่าอะไรหลายอย่างแต่เราก็มีประสบการณ์ในการเลือกเลือกตัวแต่ว่าตอนนี้เรามองว่าริคาโดเหมาะสม
อืม อ่า
ที่จะมาเล่นกับเราและสุดท้ายฝ่าจะดิวมาได้ก็มันไม่ใช่ง่าย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อืม
เหนื่อยกับเอเย่น เหนื่อยกับเอเย่น
อ่าอ่าอ่า
นะครับว่าเราต้องดิวไปดิวมาดิวไปไม่จบยืดหยุ่นหยุดมั่งต่อมั่งคุยมั่งอะไรหลายอย่าง
อ่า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  ครับ อืม อืมเพราะว่ามันต้องมีหลายทีมอยากได้เพราะริคาโดซันโตสเขาก็ถือว่าใช้ได้
ถูกต้อง คือริคาโดซานโตสก็ที่ฟังฟังมาในไทยลีกหลายทีมอยากได้
อืมอืมอืม
แต่ด้วยเรื่องเงินเรื่องปัญหาอะไรก็แล้วแต่เรื่องของเขา
ครับ
แต่สุดท้ายเราได้มาก็ถือว่าเอ่อจะดีไม่ดีอยู่โชคดีของเรา
ครับ
ที่เราได้ผู้เล่นระดับบราซิลมาแล้ว
อืมตอบโจทย์เลยไหมริคาโดกิรติกองหน้าเนี่ยเท่าที่นึกภาพเนี่ย
โอ้มัน
ใจเย็นก็ใช่
ใช่ครับมันก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าเรายังมีผู้เล่นเยาวชนอีกนะ
ครับ
ที่เมื่อปีที่เราอย่างนนทพัฒน์นาคสวัสดิ์ที่เราเป็นเด็กเยาวชนอายุยี่สิบเอ็ดที่สามารถ
อืม ครับ
เรียนรู้จากรุ่นพี่ได้เรียนรู้จากต่างชาติดีๆได้ประสบการณ์ครับผม
อืม ครับ ครับ จูเนียร์โลเปสก็ถือว่าตอบโจทย์ในแนวรับเหมือนกัน
ถูกต้องครับเพราะว่าเราก็จะหาคนเขาสามารถพวกนี้มีประสบการณ์สามารถพยุงกับ
ครับ
เด็กๆอ่าได้
อืมอืม เหลืออีกหนึ่งทีสามต่างชาติได้แค่สาม
ถูกต้อง
เอ่อริคาโดเปิดแล้วจูเนียร์โลเปสเปิดแล้ว
ใช่ครับ
อีกหนึ่งคน
น่าจะ import
import เลยเลยนะ
import มาครับ
สั่งเข้ามาจากไหนฮะ
อ่าไนจีเรีย
ไนจีเรีย
ครับผม
คุณเป็นเพื่อนอเดบาโยเนี่ยคุณเกี่ยวเปล่า
<laughs> ไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่า
ไม่ใช่อเดนะ
อันนี้อันอันนี้ก็รอให้บินเข้ามาก่อน
ได้ข่าวว่าเล่นอยู่ในยุโรป
ใช่เล่นอยู่ในยุโรป
ทีมอะไรนะฮะ
เอ่อไม่แน่ใจจำไม่ค่อยได้
สลาเวียอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
เออเออนั่นแหละครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันแต่ทีสามเนี่ยมันจะมีนิดนึงคือผู้เล่นที่อายุต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสาม
ได้ ถูกต้อง
มันจะเป็นฟันเฟืองสำคัญด้วย
ถูกต้อง
พี่เทิดมีหรือยัง
คือเราก็มีได้คุยไว้
ครับ
เราจะเลือกผู้เล่นที่ต่ำกว่ายี่สิบสามปีประมาณ สี่ถึงห้า คนเพราะว่ามันต้องหมุนเวียน
เผื่อไว้ อ่า
อ่าเพราะว่าผู้เล่นเราจะเอามาแค่สองคนไม่ได้เพราะเดี๋ยวมีการบาดเจ็บ
อ่า ครับอ่า
เพราะผู้เล่นเก่าเราก็มีต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดอยู่สองคนอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เราก็เอาหมุนเวียนได้ครับ
อ่าแล้วที่จะมาเนี่ยฮือฮาไหมระดับว้าวระดับไหนไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากว้าวเหมือนกัน
อยากว้าวเลยนะ
อืม
ดรีกีต้องมีธงเยาวชนทีมชาติ
เอาอย่างน้อยก็ต้องเยาวชนอ่ายี่สิบเอ็ดปีสิบเก้าปี
โอ้โห
เราก็ต้องอยากเอาอย่างนั้นมาเราคือเรามองว่าเด็กพวกนี้ต้องได้โอกาส
อืมอืมอืม
นะครับได้มาเล่นกับพวกมีประสบการณ์อย่างเงี้ย
ครับ ครับอ่าแล้วทีนี้คู่แข่งล่ะ วิเคราะห์มองหรือยัง ตกลงยังอยู่โซนตะวันตกไหม
ก็ถ้าโซนตะวันตกพร้อมสู้ทุกโซนอยู่แล้วจะโซนเหนือโซนตะวันตกเราก็ต้องเล่น
ไม่เกี่ยงนักรบไม่เลือกสนามรบ
ใช่มันเลือกไม่ได้เราต้องเล่น
ดูแล้วเนี่ยทีสามเนี่ย อุทัยธานีดูคึกคักที่สุด ในปีนี้นะในเรื่องของตัวผู้เล่นนะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าอย่างปีที่แล้วเนี่ยเมืองกาญลำพูนอะไรเนี่ยเขาก็ขึ้นไปหมดแล้ว
ถูกต้องครับ
แต่ทีสามตอนเนี้ยอุทัยเนี่ยดูจะเป็นทีมที่เต็งที่สุด มีทีมไหนที่คิดว่า น่ากลัวไหม
คือจริงๆเราไม่ประมาททุกทีมนะเพราะว่าแต่ละทีมอ่ะเราต้องเล่นรัดกุมทุกแมตช์เราต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกแมตช์
ครับ ครับ
เพราะว่าเราต้องเราไม่ได้เล่นเพื่อเอ่อประมาทเราเล่นเพื่อแฟนบอลเราที่มาเชียร์เราต้องเล่นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าเป็นเกมเหย้าเกมเยือน
อืม ครับ ครับ อ่าพี่เทิดคุ้นเคยกับทีสามหรือยังที่ต้องเตะตั้งแต่สี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็ต้องปรับตัวครับ
อ่า
แต่ถ้าในบ้านเราเราสามารถปรับเวลาได้
ในบ้านนี่
เออเราอาจจะเตะหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง เราเตะปรับเวลาได้มันอยู่ที่เจ้าบ้านครับ
อ๋อ ครับ ครับก็เรียกว่าค่อยๆปรับกันไป
ใช่ครับ
ถึงเวลาแข่งเนี่ยก็อีกประมาณสักสองเดือนกว่าๆ ตอนนั้นน่าจะเต็มร้อยได้เลย
หวังว่าจะไม่เลื่อนนะโควิด
อ่าถ้าถึงถ้าถ้าตามโปรแกรมเดิมก็คือถึงตอนนั้น
ประมาณ
คิดว่าทีมมันจะพลิก
สองเดือนครึ่งสามเดือน
คิดว่าทีมมันจะโอเคนะตอนนั้น
น่าจะสมบูรณ์ครับ
ครับ
ผมว่าก็จะมีการลองทีม
อ่า
อ่าเพราะว่าต้องยอมรับว่าสนามนี้เราก็จะรื้อแล้วเราจะ
อืม
อาจจะมีการใช้แล้วลองทีม
ครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากเชิญไทยลีกมาอุ่นเอ่อมาเล่นเป็นสี่เศร้าเลย
โอ้โห ธรรมดาจริง
เพราะผมผมพูดไม่ได้ต้องให้เพื่อนผู้บริหารไปเชิญครับ
โอเคโอเคสุดท้ายแล้วบอกแฟนๆอุทัยธานีหน่อยฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงกับไทยลีกสามคนจับตามองเยอะเทิดศักดิ์ใจมั่นจะพาทีมไปถึงจุดไหนยังไงต้องการเสียงเชียร์จากแฟนบอลขนาดไหน
ก็จริงๆเราต้องขอโทษด้วยที่เราต้องปีที่แล้วมันตกมาทีสาม
ครับ
นะครับสุดท้ายถึงแม้เราจะเป็นทีสามเราก็สามารถทำให้แฟนบอลมาเต็มสนามได้
อืม
มันอยู่ที่แฟนบอลทุกๆคน
ครับ
นะครับอยากให้ support ทีม
ครับ
นี่คือทีมของชาวจังหวัดอุทัย
อืม
เป็นทีมเป็นทีมเดียวผมอยากให้ทีมอุทัยมันมีฟุตบอล
ครับ
ที่มันไม่มีมานาน นะครับแล้วก็ชื่นชมผู้บริหารที่ทุ่มเทแล้วก็เอาจริงๆนะครับเพราะว่าเราวันก่อนซีซั่นก่อนเปิดลีกเราอาจจะเห็นสนามสวยๆเห็นแฟนบอลเต็มสนาม
ครับ อืม อืม
ตรงเนี้ยเราเราอยากสร้างขึ้นมา
ครับ
ค่อยๆสร้างพอเราขึ้นปีต่อไปไปอย่างที่เป้าหมายแรกก็คือถ้าเป็นไม่ได้ภายในสี่ปีเราอยากขึ้นไทยลีกเลย นะครับ
ได้
ทุกอย่างก็น่าจะพร้อม
พี่อยู่สี่ปีเลยนะ
หวังว่า <laughs> มันมันเป็นเรื่องปกติครับ
กดดันไหมคนพูดเยอะมากตัวขนาดนี้กดดันไหมถ้าผลงานมันไม่เป๊ะมันไม่เป๊ะอะไรเงี้ย
คุณ คุณเอาตัวไม่ดีมันก็ยิ่งกดดัน
อ่า
คุณมีอาวุธมากกว่า
ครับ
มีอาวุธไปสู้กับเขา
ไม่กดดันนะ
มันเป็นเรื่องปกติครับ เป็นโค้ชที่ไหนไม่ว่าทีมเล็กทีมใหญ่มันเป็นกดดันหมด
ถูกต้องสุดยอดมากและนี่ก็คือเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้เดี๋ยวได้ดูฝีมือในการคุมทีมของเขาทั้งตัวผู้เล่นที่เลือกมาแล้วก็การมีเวลาซ้อมเยอะเลย pre-season
ครับ
ช่วงก่อนที่เข้ามานี่มีเวลาน้อยมาก
มันไม่มีครับมันมีแข่งเลย
มาปุ๊บแข่งเลย
คือการมันมันไม่ดีอย่างเวลาเรามาเข้าช่วงขั้นเนี่ยมันต้องปรับอีกเยอะ
อ่า ครับ
แต่ว่าผู้เล่นที่เราเลือกมาในว่าการวางแผนกับผู้บริหารเนี่ยเวลาคุยกันแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราจะเล่นคอนเซปต์ไหนระบบไหน
ครับ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับ และนี่ก็คือ UTHAI TALK ในวันนี้นะฮะ ฝากติดตาม YouTube Channel ของ UTHAI THANI FC ด้วยนะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งติดตามไว้เลย แล้วก็ไปกด Follow ใน Instagram ด้วยนะครับ อุทัยธานี underscore เอฟ ซี นะครับ ก็จะมีความเคลื่อนไหวของอุทัยธานีให้ติดตามกันทุกวัน
ครับ
ส่วน UTHAI TALK อี พี หน้าจะคุยกับใครไว้มาติดตามกัน วันนี้เทิดศักดิ์ใจมั่นและผมลาไปก่อนแล้ว
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ